สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ The Magician ค่ะ ชาวธาตุน้ำทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แบบสุดตัวสุดใจเลยค่ะ ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหามีประเด็นกับคนรักนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องโกรธๆน้อยๆกันอยู่นะในตรงเนี้ย แล้วตอนนี้กำลังคิดค่ะ คิดนึกถึงแบบจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยเหลือเกินค่ะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ 9เหรียญค่ะ เขาไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลคุณ หรือชาวธาตุน้ำเองด้วยค่ะ ที่ไม่มีเวลาให้เขานะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็อาจจะเหมือนกับ อยู่ในช่วงยุ่งๆอะค่ะ วุ่นวายกับเรื่องงานเนาะ แล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาให้กันนะคะ พลังงานของ8ไม้ The Hierophant แต่ก็ตัดไม่ขาดนะ ยังไงแล้วก็คือว่า ยังสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้ เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยเคลียร์ใจกันนะคะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าตัดกันไม่ขาด The Hierophant ขึ้นมา เขาเป็นคนที่เป็นเหมือนคู่กรรมกับคุณนะคะ เจอกันเพื่อชดใช้กรรมต่อกันนะ เป็นพลังงานพัวพันมาตั้งแต่เหมือนเป็นคู่กรรมในอดีตนะคะ ในตรงนี้นะ ทำให้คุณตัดเขาไม่ขาดค่ะ ถึงมีปัญหามีประเด็นยังไงกัน โกรธกันได้ไม่กี่วันนะคะ สุดท้ายแล้วก็เคลียร์ใจกันได้เนาะ 9ถ้วยค่ะ Eight of Wands King of Swords ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบ take care ดูแลคนรักนะคะ เป็นคนเอาใจใส่ความรักความสัมพันธ์ เป็นคนเอาใจใส่ take care ดูแลเขานะ ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าการโกรธกันครั้งนี้มันก็แค่ เป็นการงอนอีกครั้งหนึ่งของชาวธาตุน้ำกับคนรักเนาะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมา return คืนดีนะ คนคนนี้ค่ะที่คุณดิวอยู่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นะ เขาเป็นคนที่ เนียบ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรแบบเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำถ้าลองได้รักแล้วยังไงก็ยอมนะ ถึงจะมีปัญหามีประเด็น ถึงจะรู้ว่าบางเรื่องไม่ค่อยถูกใจชาวธาตุน้ำ แต่ก็ยอมค่ะ เพราะรักเนาะ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ ยังเป็นพลังงานของไพ่คู่นะ บางครั้งบางทีคุณกับเขาเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกันด้วยนะ ในบางข้อในบางมุมอะค่ะ ที่จะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นนะ สี่ดาบค่ะ Queen of Wands ค่ะยังไงแล้วชาวธาตุน้ำเนาะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดค่ะในตรงนี้เนาะถึงจะคืนดีกันถึงจะ กลับมาคุยกันใหม่แต่ว่า อาจจะยิ้มอะค่ะภายนอกอาจจะยิ้มสดใสแต่ภายในใจมันเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดน่ะมันเหมือนกับว่า กลุ้มใจในระดับหนึ่งอะค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ไม่เป็นไปอย่างที่คิดมันไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะในตรงนี้คุณต้องการที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์คุณต้องการที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะไม่ได้แบบอยากคบแบบเล่นๆอ่ะยังมีความหวังว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นกว่าเดิมยังมีความหวังว่าคุณกับเขาสักวันหนึ่งจะกลับมาจริงจังชัดเจนจะมาคบกันแบบเปิดเผยได้อะค่ะในตรงนี้เป็นความหวังลึกๆของชาวธาตุน้ำนะคะ โอเคค่ะมาดูพลังงานของเขานะคะว่าในตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยThe World นะคะ Page of Pentacles The Empress เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะในตอนนี้เขาคิดถึงคุณค่ะถามว่า เขาก็เหมือน ในใจลึกๆอะค่ะเขารักคุณเขาต้องการคุณนะแล้วคุณน่ะเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์เขาแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็ทำอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้เนาะ The Moon เขาก็เก็บไปคิดเก็บไปเครียดเหมือนกันค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแต่ ยังไงอะใจเขาก็ยังมีคุณอยู่แต่เขาทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้ Page of Wands นะเขาก็รู้สึกรักคุณมากขึ้นทุกๆวันเหมือนกันค่ะในตรงนี้6ถ้วยค่ะยังอยากที่จะ take care ดูแลคุณไปแบบนี้แล้วในหลายๆคู่ที่โกรธกันค่ะเขาก็ต้องการเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา return คืนดีโกรธได้ไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวก็กลับมาคุยใหม่เดี๋ยวก็กลับมาเคลียร์ใจนะ เก้าดาบตัวเขาเองก็เครียดกดดันค่ะกับสิ่งที่เป็นอยู่สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นะ Page of Swords เขาก็มีปัญหามีประเด็นกับใครอีกคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ Wheel of Fortune Nine of Swords 10ถ้วย Queen of Swords ค่ะโอเคค่ะในตรงนี้เนาะเหมือนกับว่า พลังงานของเขาอะค่ะ จากที่เคยมีปัญหามีประเด็นกับคุณจากที่เคยแบบว่ามีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันค่ะมันจะค่อยๆผ่อนค่อยๆแบบดีขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่า มีการเคลียร์ใจกันคุยกันแล้วมันเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ว่าพลังงานของเขาในตรงนี้ค่ะ มันก็ยังวนเวียนอยู่ในสถานการณ์ของ พัวพันของแบบ third party อยู่นะความสัมพันธ์แบบ third party อะค่ะเขาก็พยายามที่จะ ทำอะไรให้มันได้มากกว่านี้พยายามที่คิดที่จะตัดสินใจเนาะให้มันเด็ดขาดกับความสัมพันธ์เหมือนกันแต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันเขาตัดใครไม่ได้สักทางนึงค่ะในตรงนี้เนาะมันก็เลยยังพัวพันอยู่เพราะเขาก็เลือกที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์เช่นกันเขาก็ไม่สามารถที่จะตัดใครอีกคนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะมันก็เลยยังคงวนเวียนอยู่อย่างนี้แต่ถามว่าเขาเครียดไหมเขาก็เครียดเขาก็เก็บไปคิดเก็บไปทบทวนเนาะ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ The Sun ค่ะ Queen of Wands 8 เหรียญ 2 ไม้และ 10 เหรียญนะคะโอเคค่ะเป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างที่จะมีเวลาให้คุณมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าสนใจดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะในตรงนี้เนาะทำให้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์กลับมาแบบดีขึ้นอีกครั้งนึงเหมือนกับว่าหลังจากที่เคลียร์ใจกันนะคะในหลายๆคนนะความสัมพันธ์กลับมา happy ending อีกครั้งนึงค่ะเป็นช่วงเวลาที่ เขามีเวลาให้คุณมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถหาเวลามา take care ดูแลคุณได้ในตรงนี้ ทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะแต่ยังไงเราก็บอกเลยว่า ตัวคุณเองนะคะในตรงนี้ก็พยายามที่จะ ไม่คิดมากไม่คิดเยอะในความสัมพันธ์นะพยายามที่จะแบบว่ามีความสุขกับ สิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ณนาทีนี้ค่ะ แต่ก็หวังใจนะคะว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงชัดเจนลงตัวค่ะแต่ยังไงแล้ว The Sun เข้ามาค่ะมันก็เป็นพลังงานที่ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะเหมือนกับว่าที่เคยอึมครึมที่เคยแบบว่ามีเรื่องมีปัญหากันนะคะจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้เนาะในตรงนี้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจริงจังกับคุณไหมคะ6 เหรียญค่ะ The Devil King of Swords 4 ไม้ Temperance เขาก็จริงจังกับคุณนะเพราะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณเหมือนกันค่ะในตรงนี้พลังงานระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความผูกพันแบบว่าเป็นเรื่องของ18บวกด้วยเป็นเรื่องของเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะนอกจากเรื่องของความรักนะเขายังอยากดูแล take care คุณไปอย่างนี้ยังไงแล้วอ่ะเขาต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยค่ะก็บอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็คิดที่จะจริงจังกับคุณไปตลอดนะ ถ้ามันไม่มีอะไรที่ ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นน่ะ ในตรงนี้ค่ะเขาก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ค่ะแต่ที่จะมากไปกว่านี้หรือว่าเด็ดขาดชัดเจนลงตัวไปเลยกับคุณน่ะมันยังทำไม่ได้นะ ในตรงนี้ค่ะได้แต่เป็นการประคับประคองความสัมพันธ์เป็นการทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมหรือว่าพยายามทำดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้อะค่ะในตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงไหมนะคะ Justice 2เหรียญ Eight of Hearts นะคะ King of Pentacles และ 6 ถ้วยค่ะ ค่ะ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงไหมนะในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสมีพลังงานที่คุณจะได้เป็นตัวจริงนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไหม แต่ในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมา มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้เป็นตัวจริง แต่ไม่ใช่ได้ง่ายดายค่ะ เพราะว่าต้องทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะต้องรอเขารอความชัดเจนจากเขานะ มองว่าพลังงานในตรงนี้ค่ะ เขาก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง เขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดอะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา มันไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บแล้วจะได้เป็นตัวจริง ปุ๊บปั๊บแล้วจะได้อะไรที่มันแบบว่า ได้ดั่งใจชาวธาตุน้ำอะค่ะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะต้องรอเวลารอโอกาสนะ แล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ชาวธาตุน้ำนะคะ ขึ้นอยู่ที่เขา ว่าเขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไหม เขาจะสามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนได้เมื่อไหร่อะค่ะในตรงนี้ เพราะว่ามองว่าค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่เป็นไปได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Star 10 ดาบ ก็อุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนาะมันก็มีเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบว่าได้ราบรื่นเนาะตรงนี้ยังคงอึมครึมยังคงอยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อนซ่อนรักนะคะ ยังไม่ได้ชัดเจนกันณตอนนี้เนาะพลังงานค่ะ ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์อยู่นะ The Star ยังไงแล้วค่ะ ทั้งคุณทั้งเขายังไม่ได้ปล่อยมือจากกันนะ มีปัญหามีประเด็นเข้ามา ก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างพยายามก้าวผ่านอุปสรรคอะค่ะในตรงนี้ แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานการณ์รักซ้อนซ่อนรักอยู่นะคะ King of Pentacles The Moon ถ้าเรื่องใจแล้วอ่ะชาวธาตุน้ำมั่นคงในความรักความสัมพันธ์มากเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปคิดค่ะ ตามระเบียบเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำที่เป็นหน่วยคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะ ในตรงนี้ค่ะ ถึงจะได้รับการเคลียร์ใจถึงจะได้คุยกันแล้ว เขาจะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณยังไงอ่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ พวกปัญหาต่างๆเนาะชาวธาตุน้ำไม่ได้ลืมนะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจแล้วเหมือนว่าเวลาที่อยู่คนเดียวก็มานั่งคิดทบทวนนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่า มันไม่เคลียร์ไม่ขาดอะมันเหมือนกับว่าอะไรอะไรมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจที่ชาวธาตุน้ำคิดที่ชาวธาตุน้ำต้องการเนาะในตรงนี้ค่ะ Queen of Cups ขึ้นมา คุณกับเขาค่ะยังไงแล้วยังมีใจให้กัน ยังไงแล้วความรักพลังงานของความรักยังอยู่นะ คุณเป็นคนมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ๆ นะ ในตรงนี้ค่ะ Judgment ขึ้นมา เจ็ดไม้ ก็ยังคงวนเวียนพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรัก ยังคงมีปัญหากันระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนเป็นปัญหาเรื่องความหึงหวงค่ะ เป็นปัญหาเรื่องความน้อยใจ ที่อาจจะเป็นปัญหากันได้ระหว่างคุณกับคนรักนะ Death ค่ะ King of Wands 5 ดาบ และ10ถ้วยค่ะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบคลุมเครือไม่เข้าใจกันพวกนี้ค่ะ มันก็จะได้รับการเคลียร์ใจนี่แหละ คุณกับเขาก็จะได้เคลียร์ใจกันค่ะ ในตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าคู่ของคุณเป็นคู่กรรมนะ เป็นคู่ที่เหมือนกับ เกิดมาเพื่อเจอกันเพื่อชดใช้กรรมต่อกันนะคะ ในตรงนี้พลังงานยังขึ้นมาอยู่นะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าสิ่งที่มีปัญหามีประเด็นระหว่างคุณกับเขาเนาะมันจะค่อยๆดีขึ้น ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำไม่ได้ถอดใจนะ ก็ยังคงให้โอกาสเขา ยังคงคิดที่จะปรับตัวเองที่จะพยายามที่จะเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ในตรงนี้ค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์ที่มั่นคงยังอยู่ พลังงานของความมั่นคงยังอยู่ค่ะ ยังไงแล้วปัญหาประเด็นระหว่างคุณกับเขามันก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆเนาะ มันยังไม่ได้แบบว่าเคลียร์ใจแล้วจะจบ เคลียร์แล้วจะหมดไป ความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นก็ไม่เป็นแบบนั้นเนาะ มันปัญหาประเด็นที่ยังเกิดก็คงยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำมีโอกาสที่จะได้พบคนใหม่ๆเข้ามาไหม หรือว่ามีโอกาสที่จะได้คบกับคนใหม่ๆไหมนะคะ ในตรงนี้ แปดดาบขึ้นมาค่ะ ชาวธาตุน้ำรักปักอกปักใจกับเขาเนาะ ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกเปิดใจรับใครคนใหม่ได้เลยอะค่ะ ในตรงนี้ The Magician ขึ้นมา The Fool ขึ้นมา ใจยังไม่พร้อมที่จะมีคนใหม่เนาะ Page of Swords 6 ดาบค่ะ ตราบใดที่ยังไม่ได้เลิกลา ตราบใดที่ยังไม่ move on ค่ะ ชาวธาตุน้ำไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจได้แบบ เหมือนกับมีคนดีๆเข้ามา หรือว่าจะมีคนแบบ perfect เข้ามาขนาดไหนอะ แต่ถ้าชาวธาตุน้ำยังไม่เปิดใจอะ ก็ยังไม่สามารถที่จะได้ดิว จะได้คบกับคนใหม่ๆหรอกค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำปิดกั้นตัวเอง ปิดใจตัวเองค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วเหมือนกับเลือกที่จะรัก เลือกที่จะผูกพันกับเขาคนนี้ แล้วเหมือนกับว่าถ้ายังไม่ได้ move on อ่ะ ก็ยังไม่ได้คิดที่จะมองคนใหม่นะ Temperance Eight of Wands ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ King of Cups Wheel of Fortune สี่ไม้ ค่ะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะ แต่ชาวธาตุน้ำยังไม่เปิดใจที่จะคบ ยังไม่เปิดใจที่จะคุยค่ะ ยังรักยังผูกพันกับเขาคนนี้อยู่นะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมา ถ้ายังตราบใดที่ยังไม่ได้เลิก ตราบใดที่ยังไม่ได้ move on จากคนเดิมเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้คิดที่จะเปิดใจค่ะในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะว่า คุณมีพลังงานที่จะได้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมคะ สี่เหรียญ The Lover 8ถ้วย ยากค่ะในตรงนี้เนาะ มันเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับรักหวงแหนรักแบบผูกพันด้วยและรักมากด้วยค่ะในตรงนี้ เป็นรักแบบลุ่มหลงนะ ถ้าได้รักแล้วเราก็ถอนตัวถอนใจยากค่ะ ยังไงแล้วยังไม่มีพลังงานที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนในความลับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะค่ะ ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ แยกย้ายกันได้ ยังไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจกันได้เนาะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่ามีเรื่องให้โกรธมีเรื่องให้นอยกันค่ะ แต่ก็ยังสามารถเคลียร์ใจกันได้ ยังปรับความสัมพันธ์กันได้ โอเคค่ะ สำหรับคนในความลับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในเดือนนี้คุณก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ แล้วก็ที่มีปัญหามีประเด็นกันก็จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน เขาจะมีเวลาให้คุณมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีเวลามา take care ดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์บรรยากาศมันดีขึ้น เพียงแต่ว่าชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาเท่าไหร่ด้วย อาจจะเป็นเรื่องติดงานนะคะ ในตรงนี้นะในช่วงเดือนนี้ บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถที่จะ move on จากกันได้ ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้เนาะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ